ตำรับยอดเลขา จากคัมภีร์จรรยาบ่าว วิธีฝึกผู้นำในยุครศหนึ่งสามหนึ่ง โดยพระเผด็จทตฺตชีโว บทที่สามสิบ อย่าคิดว่าการที่ตนต้องทำเป็นของเลวทราม คนเราหากรักความก้าวหน้า ไม่ว่าจะทำงานอยู่ทางโลก หรือมาบวชเป็นพระอยู่ทางธรรม งานทุกชนิด ถ้าไม่ผิดศีล ถือว่าเป็นงานมีเกียรติทั้งสิ้น กับอันหนึ่ง อย่าถือตัวเกินไป สิ่งที่ควรทำต้องทำ อย่าเลือกว่าสิ่งนั้นเป็นของที่หยาบ เลวทราม ทำไม่ได้ เขาจะว่าขี้ข้า หรืออายหน้าแก่เพื่อนทั้งหลาย ซึ่งจะติเตียนว่าทำการที่เลวนั้นเลย คิดว่าการงานของเจ้านายที่จำเป็น หรือผู้ที่ควรทำสิ่งนั้นบกพร่อง หรือไม่สามารถ ไม่พอทันการ เราก็ควรทำให้สำเร็จประโยชน์ของนาย ไม่ควรถือเกียรติยศอันเกินการไปนัก เมื่อเราลงมือทำการเช่นนั้นได้ นายเราก็คงมีความยินดีและเห็นอกเห็นใจ เห็นความภักดีของเราเป็นอันมาก หรือกำลังการงานก็ดี แขกเหรื่อทั้งหลายและเพื่อน หรือคนเสมอชั้นเราก็ดี เมื่อได้เห็นเราทำการที่ต่ำเลวอันไม่ควรที่เราจะพึงทำเช่นนั้นแล้ว ฝ่ายแผนกท่านผู้ดีหรือท่านผู้มีบรรดาศักดิ์จะสรรเสริญชมเชยเราว่ามีความจงรักภักดี และมีความอุตสาหะ รักเจ้าขุนมูลนาย ฝ่ายแผนกคนชั่วคนสำรวยผิวเผิน ก็จะติฉินว่าเราทำการงานเลวทราม ยกโต๊ะเก้าอี้และอะไรอะไร ซึ่งเป็นของอันมิควร ซึ่งเราจะกระทำ เป็นไพร่ทาสเต็มที คนที่กล่าวเช่นนี้ และนึกเช่นนี้ เป็นคนเลวเอง เพราะฉะนั้น เราไม่ควรจะถือเอาถ้อยคำคนเลวติเตียน มาเป็นอารมณ์ และเปรียบความให้เห็นได้ว่า คือเช่นทำงานการอะไรก็ดี ท่านเจ้าของงานและพวกท่าน ผู้ดีผู้ดีออกรับแขก ยิ้มแย้มแจ่มใส ยกโต๊ะเก้าอี้ น้ำร้อน หมาก บุหรี่สิ่งต่างๆ ซึ่งไม่จำเป็นแก่ตัว ท่านต้องกระทำ ท่านทำให้ไม่มีความรังเกียจ อันเป็นที่สนิทชิดชมเท่านั้น แขกผู้ที่ได้รับการปฏิบัติความเอื้อเฟื้อเป็นอันดีเช่นนั้น คนใดเลยจะปฏิเสธได้ว่าจะไม่มีความยินดีและชื่นชมโสมนัสเล่า ขอให้คิดดูเถิด ถึงแม้ว่าสิ่งของที่เลี้ยงนั้น ตลอดกระทั่งอาหารจะเลวทรามสักหน่อย ท่านผู้เป็นแขกรับเชิญทั้งหลายก็กลืนลง หรือบางทีทำให้อาหารนั้นโอชารสเป็นพิเศษไปเสียอีก โดยความรับรองอันดีของเจ้าของงานฉะนั้นมิใช่หรือ คนเราหากรักที่จะมีความก้าวหน้า ไม่ว่าจะทำงานอยู่ทางโลก หรือมาบวชเป็นพระอยู่ทางธรรมก็ตาม งานทุกชนิดถ้าไม่ผิดศีล ถือว่าเป็นงานมีเกียรติทั้งสิ้น หลวงพ่อเองเคารพคุณยายอาจารย์อย่างจับใจ ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบท่าน ท่านบอกว่าท่านเคารพบูชาธรรมความกตัญญูมาตลอด ดังนั้นพอได้ข่าวว่าหลวงปู่วัดปากน้ำสามารถสอนคนให้ปฏิบัติธรรม จนไปเห็นนรกสวรรค์และเยี่ยมพ่อแม่ที่ตายแล้วได้ ท่านจึงตัดสินใจออกจากบ้าน โดยไม่มีเงินทองติดตัวมาเลย ทั้งๆที่ฐานะทางบ้านของคุณยายก็อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ท่านมุ่งมั่นที่จะไปเรียนวิชา เพื่อพบพ่อที่ตายแล้วให้ได้ ท่านจึงคิดไปหาเงินช่วยเหลือตัวเองข้างหน้า โดยไม่ยอมรบกวนเงินจากทางบ้าน คุณยายเล่าให้ฟังต่อไปว่า ตลอดเวลา คุณยายหมั่นสอนตัวเองว่า เราออกจากบ้านมาครั้งนี้ เราจะต้องลำบากอย่างแน่นอน เพราะไม่มีเงินติดตัวมาเลย แต่ว่าเมื่อเราจะไปเอาธรรมะแล้ว ถึงลำบากอย่างไร ก็ต้องอดทน หางานทำรับจ้างเขาไป ดันด้นไปจนกว่าจะได้พบหลวงปู่วัดปากน้ำ และให้ท่านรับเราเป็นศิษย์ ระหว่างนี้ถึงแม้ไม่มีงานอะไรทำ รับจ้างเขาเทหม้อเมก็ยังดี เพราะเป็นอาชีพบริสุทธิ์ไม่ได้คดโกงใคร แต่จะไม่ยอมไปขโมยเขากินเป็นอันขาด พวกเรารุ่นหลังคงไม่รู้จักหม้อเม สมัยก่อนในกรุงเทพยังไม่มีส้วมซึม มีแต่ส้วมถัง ทำเป็นถังแล้วก็มีไม้พาดไว้สำหรับให้นั่งถ่ายบนถัง พอเช้าขึ้น เขาจะให้นักโทษไปรับเอาถังอุจจาระตามบ้านต่างๆไปทิ้ง และนำถังใหม่มาใส่ไว้แทน ถังอุจจาระเคลื่อนที่นี้ เขาเรียกว่าถังเม หรือหม้อเม คุณยายท่านตั้งปณิธานไว้ดังกล่าว ท่านตัดสินใจละทิ้งความสุข ความสะดวกสบายทางบ้าน เพื่อแสวงหาธรรม ท่านตัดใจลงไปว่า หากเงินทองขาดมือ ก็เตรียมใจแล้วที่จะรับจ้างเทถังเม ปณิธานอันนี้ย่อมแสดงถึงความเด็ดเดี่ยวของคุณยายที่จะแสวงหาธรรม หลวงพ่อฟังคุณยายเล่าแล้วตื้นตันใจ ทำให้ความถือตัวของหลวงพ่อหมดไปได้ ขนาดท่านเป็นผู้หญิง และสมัยนั้นท่านยังเป็นสาว ท่านยังตัดใจเพื่อธรรมะในการที่จะไปให้ถึงหลวงปู่วัดปากน้ำให้จงได้ หากจะต้องรับจ้างเทถังเมก็ยอม หลวงพ่อจึงนึกถึงตัวเอง หากจะเข้าถึงธรรมะได้อย่างคุณยาย ก็จะต้องลดทิฏฐิมานะของตัวเองให้ได้ ดังนั้นพอเวลาผ่านไปได้ระยะหนึ่ง เวลาไปเรียนธรรมะกับคุณยายที่วัดปากน้ำ เพื่อนๆที่ไปวัดรุ่นเดียวกันมีหลายคน พวกที่เขามีความรู้ทางด้านการครัว ก็ไปทำครัว พวกที่มีความสามารถจัดดอกไม้ ก็จัดดอกไม้ พวกที่มีความสามารถทางด้านการเย็บปักถักร้อย เขาก็ไปทำผ้าม่าน ผ้าบังตากัน ส่วนตัวเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย ก็เหลียวซ้ายแลขวาว่าจะหาบุญอะไรได้บ้าง ก็หันไปเห็นรองเท้าของคนที่มาวัดวางเกลื่อนไปหมด คิดว่าคงจะเป็นบุญของเรา ถ้าได้จัดรองเท้าให้เป็นระเบียบ จึงตัดสินใจรับบุญจัดรองเท้า แต่กว่าจะหยิบรองเท้าคู่แรกมาจัดได้นั้น ยากจริงๆ เพราะกว่าจะจัดรองเท้าได้ ต้องรอให้คนอื่นเขานั่งหลับตา นั่งสมาธิกันก่อน เพราะกลัวว่าหากเขาเห็นเราจัดรองเท้า ก็จะมาดูถูกเรา เราเป็นถึงนักเรียนนอก พ่อแม่เราก็มีฐานะดี มีหน้ามีตา เราเองก็เป็นคนมีชื่อเสียง ล้วนแต่เป็นความคิดเข้าข้างตัวเองทั้งนั้น ความจริงแล้ว ไม่ได้มีใครรู้จักเราเท่าไรนัก แต่ก็เข้าข้างตัวเองก่อนว่าตัวเราสำคัญนัก ถ้าใครมาเห็นเราจัดรองเท้าก็จะดูถูกได้ หรือถ้าพ่อแม่มาเห็นเราทำอย่างนี้ท่านคงจะเสียหน้า นึกไปกระทั่งว่าเจ้าของรองเท้าคู่นี้เป็นฮ่องกงฟุตหรือเปล่า เมื่อเอื้อมมือไปหยิบรองเท้าคู่แรกนั้น มือมันหดกลับต้องจดจดจ้องจ้องอยู่ถึง สามถึงสี่ ครั้ง กว่าจะตัดสินใจหยิบรองเท้าขึ้นมาจัดได้ พอหยิบคู่แรกได้ มันก็ได้ตลอด ที่เหลืออีกกี่คู่กี่คู่ก็จัดจนเรียบ จัดไปใจก็ฟูว่า วันนี้เราหมดทิฐิมานะแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ก็รีบจัดให้เสร็จก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้น กลัวใครเขาจะรู้ว่าเราจัดจะเป็นการเสียหน้า จัดเสร็จเรียบร้อย ไม่กล้าให้ใครรู้ จนกระทั่งเขาเลิกนั่งสมาธิลงมาจากบ้าน เห็นรองเท้าวางเป็นระเบียบ ได้ยินเสียงเขาพูดกันว่า แหม ดีจังเลย วันนี้รองเท้าไม่เกลื่อน ไม่รู้ใครจัด ขออนุโมทนาด้วยนะ พอหลวงพ่อได้ยินเขาอนุโมทนา ก็รู้สึกใจฟูขึ้นมาทันที ตระหนักว่าเราทำถูกแล้ว แต่ก็ไม่กล้าแสดงตัวให้ใครรู้ว่าเป็นฝีมือเราเอง การหักมานะลดความถือตัวได้สำเร็จในคราวนั้น เป็นความภูมิใจของหลวงพ่อตลอดมา การที่คนเราจะไม่เลือกว่างานต่ำหรือสูง โดยอาศัยความบริสุทธิ์เป็นเกณฑ์นั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ข้อนี้เป็นความแตกต่างระหว่างคนไทยกับคนอินเดีย คนอินเดียแม้เป็นขอทาน แต่จะไม่ยอมขโมย เพราะกลัวบาป ตรงกันข้ามกับคนไทย ยินดีจะปล้นเขากิน แต่ไม่ยอมเป็นขอทาน อาชญากรในเมืองไทยจึงมีมากกว่าในอินเดีย โดยเฉพาะอาชญากรวัยรุ่นที่ไปทำโจรกรรมกันนั้น ไม่ใช่เป็นเพราะความยากจน แต่เป็นเพราะความฟุ่มเฟือย เลือกงาน ดูถูกว่างานนั้นไม่มีเกียรติ แต่ไปขโมยเขากิน กลับไม่ดูถูกตัวเอง ความมีทิฏฐิมานะถือตัวอย่างไม่เข้าท่า ด้วยการดูถูกงานเช่นนี้ ทำให้คนไทยต้องตกงานกันมาก ไม่ใช่ไม่มีงานทำ แต่เลือกงานเกินไป แล้วจะมาโยนความผิดให้รัฐบาลก็ไม่ถูก ต้องตำหนิว่าขณะนี้คนไทยสอนลูกไม่เป็น สอนให้ลูกมีมิจฉาทิฏฐิ ดูถูกงาน นับว่าไม่ถูกต้อง ควรแก้ไขค่านิยมกันเสียใหม่ งานที่บริสุทธิ์ไม่ได้โกงเขา ไม่ได้ผิดศีล ต้องถือว่างานนั้นมีเกียรติ ถึงแม้จะเป็นงานขัดส้วมขัดห้องน้ำก็ตามเมื่อปีก่อนมีนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกผู้มีอันจะกิน อาจารย์เขาส่งมาอบรมที่วัด พวกนี้มาวัดวันแรก อบรมยากจนหลวงพ่อต้องขอใช้คำว่า ดัดสันดาน คือเมื่อมาถึงวัด กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครสักคนที่จะยอมล้างจาน หลวงพ่อจึงถามเขาว่า หนู ทำไมไม่ล้างจานกันล่ะ หนูล้างไม่เป็น อ้าว อยู่บ้านไม่เคยล้างเลยหรือ ไม่เคยค่ะ แล้วใครล้างล่ะ คนใช้ล้างให้ แล้วถ้าคนใช้ไม่อยู่ ใครล้าง แม่ล้าง หลวงพ่อเลยนึกในใจว่ามันเห็นแม่เป็นคนใช้ จึงได้ถามต่อว่า แล้วถ้าคนใช้ไม่อยู่ แม่ก็ไม่อยู่ จะทำอย่างไรล่ะ ไม่เคยเลย ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ต้องมีคนใช้อยู่ ถ้าคนใช้ไม่อยู่ก็ต้องมีแม่ งั้นดีแล้ว วันนี้คนใช้ก็ไม่อยู่ แม่ก็ไม่อยู่ วันนี้ต้องล้างเอง ขนาดหลวงพ่อพูดอย่างนี้ แกก็ยังไม่ยอมล้าง หลวงพ่อจึงบอกไปว่า ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร ไม่ล้างก็ได้ แต่หลวงพ่อขอแรงอีกนิดเดียว ช่วยเอาจานที่กินแล้วไปวางเรียงไว้ริมข้างถนน เรียงไว้เป็นตับเลยนะหนู ขอแรงหน่อย อีกสักพักเดียว หมามันก็มาเลียเองแหละ พอหมามันเลียเกลี้ยงแล้ว พวกหนูก็เอาไปใช้ต่อก็แล้วกันนะ คราวนี้จึงยอมล้างจานได้ ขณะจานข้าวที่ตัวเองกิน ยังดูถูกไม่ยอมล้าง เห็นว่างานล้างจานเป็นงานต่ำ แล้วต่อไปจะทำอะไรได้ เด็กพวกนี้เกิดมาเพื่อดูถูกคน ดูถูกงาน เป็นเทวดามาจากไหนกัน เด็กเหล่านี้จะเอาดีไม่ได้ ถ้าไม่แก้นิสัย หลวงพ่อจึงต้องดัดสันดาน โดยวิธีนี้ ถ้าไม่ยอมล้างจานมื้อต่อไป ก็ต้องกินข้าวจากจานที่หมาเลีย เดี๋ยวเดียวก็เห็นเขาล้างกันเสร็จเรียบร้อย จำไว้ว่า อย่าสอนให้ลูกหลาน หรือตัวเองเป็นคนดูถูกงาน เลือกงาน งานใดที่เป็นงานบริสุทธิ์ ถือว่าเป็นงานมีเกียรติทั้งสิ้น ใครจะว่าค่อนขอดอย่างไรไม่ต้องสนใจ ขอให้ตั้งใจทำไป แล้วเราจะประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าในที่สุด